สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรที่ตอนนี้มันค่อนข้างบานปลายไปถึงเกาหลีใต้แล้วเกาหลีใต้แล้วดูท่าทางเอาจริงมากๆนะครับจากที่ คนประชากรของเขาเนี่ยไปเสียชีวิตที่ทางเขมรแล้วเขมรเนี่ยดูไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเลยก็คือเขาพยายามประสานไปทาง ทูตเกาหลีใต้ที่ทางกัมพูชาที่ทางเขมรเนี่ยก็ทางทูตก็พยายามเต็มที่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่รู้เลยว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยโดนทำอะไรหรือว่าอะไรยังไงบ้างแล้วก็แน่นอนว่าตอนนั้นเลยเนี่ยที่มีข่าวว่าเสียชีวิตปุ๊บมีการนะครับปกปิดข่าวกันด้วยแล้วบอกว่าเป็นคนจีนที่เสียชีวิตมันแสดงเห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยรู้เห็นเป็นใจอย่างรุนแรงเลยแล้วก็แน่นอนว่าที่เป็นหัวเรือใหญ่เลยนะครับก็คือทางพ่อลูกเขมรนั่นเองคือหลายทางคนเขมรเนี่ยก็ตะกะแปลกๆนะครับโทษว่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยมาก่ออาชญากรรมในเขมรก็คือไปเป็น call center หรือว่าอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆถามว่าถูกไหมก็ถูกแล้วก็มีพวกที่เป็นไทยเทาแล้วก็เป็นจีนเทาด้วยที่เป็นหัวหน้าแก๊งซึ่งเอาจริงเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีคนไทยเราก็คือมีโดนหลอกไปแล้วก็มีตั้งใจไปแต่จริงๆเป็นคนไทยอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับมีหลายชาติด้วยแต่ที่สำคัญเลยก็คือตัวหัวหน้าตัวเจ้าของประเทศเลยเป็นผู้ปกครองประเทศอย่างพ่อสองพ่อลูกเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ปล่อยให้มี แหล่งอาชญากรรมอย่างเงี้ยมันก็คงไม่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าปราบปรามจบเนี่ย พวกแหล่งสแกมเมอร์ในอาเซียนแทบจะไม่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมียนมาหรือในเขมรถ้าผู้นำไม่รู้เห็นเป็นใจเนี่ยมันก็ไม่มีแต่พอรู้เห็นเป็นใจปุ๊บมันก็เป็นการเปิดช่องให้ทางพวกมิจฉาชีพพวกที่เป็นจีนเทาไทยเทาเข้ามาอยู่แล้วซึ่งตรงนี้มันต่างกันกรณีของเราเนี่ยเรากรณีไทยเทาจีนเทาหรือผู้ที่ก่อเหตุเป็น call center อะไรต่างๆก็ควรจะได้รับก็คือจะควรจะได้รับการลงโทษควรถูกลงโทษแต่ว่าผู้ที่เป็นหัวเรือใหญ่อย่างผู้นำรัฐแล้วมาทำอย่างเงี้ยนี่ก็สมควรจะโดนเช่นกันล่าสุดนะครับจากกรณีนักศึกษาที่เขาเสียชีวิตเนี่ยทางคนเขมรที่อยู่เกาหลีใต้ไปเป็นแรงงานโดนไล่นะครับก็คือพอรู้ว่าเป็นคนเขมรนั่นแหละไล่เลยโดยคนนี้เขาก็ออกมาไล่นะครับว่าคนเกาหลีใต้เนี่ยไม่ต้อนรับแล้วอยากจะไล่ออกนอกประเทศ คือเราจะรู้นิสัยของคนเกาหลีใต้ดีนะครับว่าถ้าเกลียดนี่ก็คือพุ่งเป้าเลยพุ่งเป้าไปที่คนนี้แล้วก็แบนเลยแบนคนกลุ่มนี้เลยดังนั้นต้องดูนะครับว่าแรงงานเขมรเนี่ยจะอยู่ได้สักเท่าไหร่หรือจะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่ากระแสตอนนี้ไม่ดีเลยนะครับแถมก็อย่างที่เห็นนะครับว่า ประเทศเขมรเนี่ยประเทศกัมพูชาเนี่ยก็มีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีอยู่แล้วนะตอนนี้ ทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีประชุมของคณะรัฐบาลนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็มีนโยบายประมาณว่าจะส่งตำรวจเข้าไปที่เขมร แล้วก็ จะส่งชาวเกาหลีที่ถูกขังจำนวนมากตรงนี้ก็ยังโดนอยู่นะครับไม่น่าเชื่อว่าตำรวจไม่เอาไม่ช่วยไม่อะไรเลยทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่าที่ไหน ด้านฝ่ายค้านก็มีแนะนำว่าให้ใช้ปฏิบัติการทางทหารหากแก้ไขด้วยการทูตไม่ได้ ด้านโซเชียลเขมรก็มีการโพสต์ขอความเห็นใจนะครับว่าอย่าเหมารวมว่าประเทศกัมพูชาไม่ปลอดภัยก็ยังปลอดภัยอยู่แหละ เราก็มีการแชร์ภาพที่มี คนดังทางเกาหลีใต้มายังมาเที่ยวกัมพูชานะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าปลอดภัยก็ปลอดภัยไปแต่ว่าตอนนี้เขายกระดับแล้วยกระดับความไม่ปลอดภัยยกระดับอันตรายนะครับสำหรับทางเกาหลีใต้ว่าเป็น ระดับ3ก็คือถือว่ารุนแรงมาก แล้วเรื่องนี้นะครับอยู่ๆไทยก็โดนลูกหลงอีกแล้วเขาบอกว่าที่ทางเกาหลีใต้ไม่พอใจเขมรอย่างมากเลยสำหรับเรื่องของนักศึกษาที่ไปเสียชีวิตเนี่ย ทางโซเชียลเขมรบอกว่าเพราะว่าไทยปั่นข่าวเกินจริงอ้าว ไปมาไทยโดนลูกหลงซะอย่างนั้นคือเกาหลีใต้เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องหาข่าวจากไทยเลยนะครับเพราะว่าข่าวทางเกาหลีใต้เองเขาลงเองเลยข้อมูลแบบเป๊ะๆเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยปั่นข่าวหรือว่าอะไรทั้งนั้นรวมไปถึงทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ลงข่าวเช่นกันโดยอ้างอิงจากทางเกาหลีใต้นี่แหละข้อมูลเขาก็มีครับใน Twitter หรืออะไรต่างๆก็เยอะแยะซึ่งแน่นอนว่า เขาบางคนเนี่ยเขาสัมผัสได้เลยเขาอาจจะอยู่สถานที่นั้นหรือได้รับคำบอกกล่าวหรืออะไรต่างๆอย่างกรณีที่พาสปอร์ตไทยโดนทิ้งหรือว่าอะไรเนี่ยตรงกองขยะนะครับ ผู้ใช้ Twitter ชาวเกาหลีใต้เขาก็มาลงกันดังนั้นมันไม่ใช่การปั่นข่าวนะมันเป็นภาพจากเหตุการณ์จริงด้วยซ้ำ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ